ช่วยขจัดกลิ่นได้จริง
เอาตังค์ 100อ่ะ
เราได้สอบถามคนทั่วไป
แต่ถ้า32สวยกิ๊บเลยนะ 23,000
สดชื่นสดชื่นในสวน
4S ก็ถูก 12,900เครื่องถูกด้วย ด้านนี้เลยขาวกระดำปื้
การกลบกลิ่นและช่วยขจัดกลิ่นได้จริง
แล้วถ้า 32
32ก็แพงกว่ากันพันเดียว
เปลี่ยนกลิ่นรบกวนในอากาศเป็นบรรยากาศแห่งรอยยิ้ม
13,900 64ก็มีนะ เอาเปล่า64เกมเยอะดีเอาไว้ให้ลูกเล่นยันโต แซวแซวแซว พี่คะซิมอันนี้เบอร์อะไรคะเอาเบอร์ตัวนี้นะเอาตรงๆนะ
อายิโนะโมะโต๊ะ 089
089
962
962
9596
9596 089 962 9596
เรามาเบิ่งบ่เหมาะสมกับความงามของเราดอก มากันเถอะ
ตัวไหนว่ามาเลย
เตรียมรับ AEC ไทยเปิดพื้นที่นำเข้าหนังเพื่อนบ้านสัญชาติลาวฮักอำลำ
ให้หนูทำให้
หนังคอมเมดี้อารมณ์ดีแฝงวัฒนธรรม
เนี่ยสีดำ
นำแสดงโดยซุปเปอร์สตาร์ลาวชั้นแนวหน้าพร้อมเข้าฉาย 27 มิถุนายนนี้
แล้วเนี่ยได้ละ
ค่ะวันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีรอบสื่อมวลชนนะคะในตอนเย็นค่ะวันนี้เราก็เลยได้เชิญนักแสดงจากสปป.ลาวนี่แหละค่ะมาสองท่านด้วยกันนะคะที่เหลือนี่คงจะทยอยตามกันมาเพื่อที่จะให้ทันรอบสื่อมวลชนเย็นนี้นะคะก็คือคุณ
ครับ ครับ เย็นนี้ ครับ
วันนี้ใครมาดูใครอะคะน้องผู้หญิงเหรอ
กิ๊กไพลินดาพิลาวันนะคะก็เป็น
หรือเรา แหมถ้าเราใช้เราก็ไม่ต้องถามใครหรอกนะ
มิสลาวประจำปี 2009 นะคะอีกท่านหนึ่งค่ะก็คือ
จะให้ลงโปรแกรมด้วย
คุณพรมณีโพธิสารนะคะ
เป็นไรอะ ลงใหม่หมดเลยเหรอ
นี่ก็เป็นนักร้องนำวงฟอตี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณกิ๊กคุณอาลี่
มันลงอยู่แล้วแต่เกมมันไม่ค่อยโอจะให้ลงเพลงลงอะไรด้วย
ค่ะ วันนี้นี่คือมาในชุดของแม่หญิงลาวเลยนะคะ
อันนี้เกมที่ลงหรือเกมใครลงเราลง
ค่ะ
จะให้ลบลงใหม่เหรอ
นะคะ
ได้
ครับ
ระบุมาเลยนะว่าเกมแนวไหนผู้ชายผู้หญิง
งานบรรยากาศไปตาม
ใส่ให้เยอะ